สวัสดีครับผมครับเห็นพนักงานเขาบอกว่าเพิ่งมานะ สไตล์ซีรีส์ของชีสนะครับ นี่ไง ดูโอชีสมาดูกัน ครับดูโอชีสนะครับฮอทดอกซอส Sun Spicy นะครับก็เป็นฮอทดอกตัวใหม่แล้วกันนะครับขนมปังฮอทดอกตัวใหม่เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ จัดไป นี่ครับผมมาแล้วนะครับดูโอชีสซอส Thousand Spicy เห็นเขาบอกว่าไส้กรอกใหญ่เต็มคำหรือ ขนมปังไส้กรอกง่ายๆนะครับ ชีสเยอะๆอ่ะ ง่ายๆเลยฉีกครับผม ชิ้น ใหญ่จริงๆนะฮะ หลังๆมาแต่ละอย่างเนี่ยชิ้นเขาค่อนข้างจะใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ดึง นอนมาอย่างดีนะครับ ชิ้นใหญ่มาก ดูซอสชุ่มฉ่ำดูโอชีสซอส Thousand Spicy จัดไป ชีสเต็มเลยครับ ซอสดีครับออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง คล้ายๆ spicy mayo นะครับ ลักษณะซอสจะคล้ายๆกัน ขนมปังดีนะ เป็นเหมือนขนมปังธัญพืช มีไส้กรอกตรงกลาง ดีอ่ะ อร่อยครับ อร่อย ลงตัว ซอสราดฉ่ำๆดีอ่ะ ผมกะว่าจะต้องใส่เพิ่มนะ อาจจะต้องใส่เพิ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบซอสจัดๆไปคำใหญ่ๆ เกินความคาดหมาย กินง่ายครับ ขับรถไปกินไปสบายๆ ผมชอบความจัดจ้านนะครับ ผมจัดการโรยซอสพริกลงไปนี่นะครับ เพื่อตัดรสอีกทีหนึ่ง ชอบความชุ่มฉ่ำของซอสนะ เดี๋ยวดูได้เป็นยังไง เพิ่มความชุ่มฉ่ำได้ดีครับ บางทีขนมปังมันจะออกแห้งหน่อยนะครับ เพราะว่าซอสมันจะ ไม่ค่อยพอ เราต้องการเพิ่มเข้าไปให้มันได้ดีขึ้นนะครับ เพลินๆครับ ก็เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถไปตามกันได้นะครับ ทุกสาขาครับดูโอชีสตัวใหม่ คำใหญ่ๆจัดไป ไส้กรอกใหญ่จริง